อ่าตื่นตื่นเช้ากันแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะ
ไปเก็บไข่ค่ะ
เก็บไข่ไก่โอเคใส่รองเท้าเลยครับอ้าวถือตะกร้าไข่ไก่ด้วยนะครับฟอร์จูน ใส่รองเท้าด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายแม่ เอา พี่เฟียสค่อยๆเดินลงนะคะ เดี๋ยวเดินเล่นก่อนค่ะเดินเล่นดูทุ่งนาก่อนนะครับพี่ฟอร์ดเดินเล่นก่อนนะครับ ครับเดินเล่นก่อน
แม่ไปตรงนู้นได้ไหม
วิ่งไม่ได้ครับเดินได้เดินเดินเดินเล่นก่อนนะ มีอะไรบ้างนะทุ่งนามีอะไรบ้างไหนดูสิ
พ่อหนูอยู่ในตรง พ่อหนูหนูยืนหนูยืนในตรง หนูยืนในตรง
<laughs> อ่าไปเดินเดินเดินเล่นเนี่ยไปทางนู้นลูกไปทางนู้นพี่ฟอร์ดมาทางนี้ครับ อ่ะเดินดูไก่ก่อนสิครับมีไก่เยอะไหม
ตายเยอะ เฮ้ยหนูตกใจเลย
<laughs> หนูตกใจเลยเหรอครับฟอร์จูน น้องเฟียสอ่ะไปไปลูกฟอร์จูนไปเข้าทางนั้นนะคะไป โอ้ทุ่งนากว้างมากเลยครับ ไปลูก มีไก่ไหมคะมีไก่ไหม ไก่อยู่ตรงไหนนะ
ก็อยู่ที่เรือน บ้านลูกแอด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้พ่อเปิดเล้าไก่ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆถอยก่อนนะคะเดี๋ยวพ่อเปิดเล้าไก่ก่อนว่ามีไก่เยอะไหมเดี๋ยวเราให้ไก่ออกมาก่อนแล้วเราก็ โอ้มีไก่เยอะมากเลยครับน้องๆไก่ออกมาแล้วเดี๋ยวให้ไก่ออกมาก่อนแล้วเราก็ ค่อยมาเก็บไข่ไก่กัน ไหนมาดูซิใครจะเก็บไข่ไก่ให้พ่อมาดูสิคะ
พ่อขอไปดูไก่หน่อย
ใครจะเก็บไข่ไก่ให้พ่อครับ
ไข่ไก่
อ่ะพี่ฟอร์ดเข้าไปสิครับ
ก็ไปค่ะไก่เยอะอ่ะ
ไม่เป็นไรลูก
เฮ้ยใครฆ่ารองเท้าเนี่ย
ไหนครับไข่ไก่อยู่ตรงไหนนะอันนี้เป็นเล้าไก่ใช่ไหมคะลูก
พ่อไข่
ไหนไหนไหนไข่อยู่ตรงไหน ดูซิดูให้ครบสิ ดูให้ครบสิ โอ้ตรงนี้มีแม่ไก่ด้วยกำลังฟักไข่อยู่เลยครับ
ไข่อยู่เลย
เฮ้ยตรงนี้มีมีไข่ไหมพี่ฟอร์ดดูสิ เอามีไข่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเก็บด้วยเก็บคนละฟองก่อน อ่ะเก็บคนละฟอง ไหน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  เอาไม้พ่อดูดิเอาไม้พ่อดูสิฟอร์จูน ฟอร์จูน
แม่มันเอา
ว้าวไข่ไก่เอาเก็บใส่ตรงนี้ลูก
ไข่
ไหนพี่เฟียส
ไข่ไก่
ไหนคะไข่ไก่ว้าวเอาใส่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 ค่ะ เอาใส่นะคะ
ไข่ไก่อยู่ไหนอะ
เอาใส่สิคะ
ไข่ไก่อยู่นู่นหรือเปล่า
หมดหรือยังคะ
ทั้งหมด
ตรงนี้มีไหมมาดูสิ อ้าวตรงนี้บอแบไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีค่ะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงกันนะคะ ทำต่อไปเราจะทำอะไรครับ
ให้อาหารไก่กันนะคะ
อ๋อให้อาหารไก่กันนะครับโอเค เอาเลยลูก อุ้ยไก่เยอะแยะเลยเอาให้อาหารไก่กันนะคะหยิบด้วยกันค่ะ เก็บไข่ไก่แล้วก็ให้อาหารไก่กันนะครับ เอาให้เยอะๆเลยลูกให้เยอะๆเลย ไก่จะได้ไข่นะ
แม่ไก่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับมีทั้งไก่ตัวผู้ไก่ตัวเมียนะครับ เอาพี่ฟอร์ดเทให้เยอะๆครับ
ไก่ชอบกินอาหารเหรอ
ใช่ครับโอ้
แถมไก่พูดไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> ครับ ไก่เยอะเลยพี่เฟียสอยู่ตรงนั้นแหละลูกอยู่กับพี่ฟอร์ดลูก เดี๋ยวลงมานะเดี๋ยวตก เอาให้เยอะๆเทเลยก็ได้ลูกอ่ะเทตรงนั้นมาเทตรงนี้ด้วยพี่ฟอร์ด นี่ตรงนี้ ไก่เยอะไหมครับฟอร์จูน <laughs> ชอบไหมคะ
หมดแล้ว พ่อไก่ไม่หายหมดแล้วพ่อดูสิ
ไก่ออกมากินอาหารไงลูก อาเทเทตรงนั้นแหละ อุ้ยไก่บินเอาค่อยๆเดินนะครับ อาเทเทอาหารลูกเทอาหาร
พ่อไก่บินเหรอ กิน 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 อ้าวมีตัวเล็กด้วยเหรอเนี่ย พ่อกินหนูเจอตัวเล็กด้วย
อ่ะเดินไปอีกพี่ฟอร์ดเดินไปตรงนั้นอีกพี่ฟอร์ด ตรงนี้ เทตรงนี้ ตรงนี้
มาแล้ว
อ่าหมดเรียบร้อยแล้วนะครับบอแบแล้ว
แม่พี่ชายออกด้วย
ครับเอาที่ให้อาหารไก่ไปเก็บก่อนครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะออกไปประตูนั้นนะคะลูก เราจะเอาไข่ไก่ไปทำอะไรคะ
ใครทำปอก ใคร อ้าวไม่ไข่
พี่ฟอร์ดเราจะเอาไข่ไก่ไปทำกับข้าวอะไรกินคะเช้านี้
พ่อจ๋า พ่อจ๋าไม่ไม่ไข่ไม่ไม่ไข่แม่ไม่ออกมาล่ะ
อ๋อ พี่ฟอร์ดมามาหาพ่อก่อน
อ้าว
เราจะเอาไข่ไปทำอะไรนะคะฟอร์จูน
ไข่ไม่
ให้ไปทำกับข้าวอะไรนะ
กิน
อ๋อเอาไปกิน เอาไปกินเอาไปทำอะไรคะ พี่ฟอร์ดเราเอาไข่ไก่ไปทำกับข้าวอะไรนะ
ไข่เจียว
ไหนหันหน้ามาก่อน พูดชัดๆสิอะไรนะ
ไข่เจียว
อ๋อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
อ่าเรามาดูกันนะคะว่ามีไข่ไก่กี่ฟองไหนพ่อดูซิมีไข่ไก่กี่ฟองนะ ว้าว ไหนพี่ฟอร์ดดูซิมีไข่ไก่กี่ฟอง อ่าพี่พลอยเข้ามาก็ได้ค่ะ
ล้างล้าง
มีไข่ไก่กี่ฟองครับ เอาพี่พลอยก็มา
สี่
สี่ฟองเราเราจะทำอะไรกินกันครับ
หนึ่งสองสามสี่ไข่เจียว
ไข่เจียวฟอร์จูนอยากกินเมนูอะไรคะ
ไอ้น้องไม่เกี่ยวไอ้น้องไม่เกี่ยวไอ้น้องไม่เกี่ยว
เมนู อัน
กินเมนูอะไรคะ
เอ๊ะ เพราะอันนี้ทำไข่เจียวอันนี้ทำข้าวผัดไข่เจียวเจียวไข่เจียว
อ๋อ
ฟองนี้ทำไข่ดาว
อ๋อไข่เจียว ไข่เจียวไข่ดาว มีข้าวผัดไข่เจียวด้วยเหรอ
อันนี้ไข่ดาวอันนี้อันนี้ไข่เจียวอันนี้ไข่เจียวอันนี้ไข่ดาว
โอ้ มีหลายฟองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ข้าวอันนี้ไม่แตกอันนี้ข้าวผัดไข่
ยัง
<laughs>
เจียว ข้าว ไข่ไก่ อันนี้อะไรทำไข่เจียว
ไข่ ไอ้หนูไม่ไม่เกี่ยวนะไอ้หนู
ทำไมทำไม
ไอ้หนูไม่เกี่ยวนะไอ้ฟอยาอย่าอย่า
พี่พลอยพี่พลอยขา
อย่าอย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
พี่พลอยขาทำไมทำไมไข่แม่ไม่ออกมาล่ะ
โดน ก็ก็มันไม่ค่อยฟักไข่ไงฮะ
มันอยู่ในไข่เหรอ
มันอยู่ในตัวไก่ไงลูกไข่อะแล้วมันก็จะไข่ทุก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้แต่เดี๋ยวรอให้ให้มันฟักไข่อีกโอเค
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็จะไข่ทุกเช้า เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเก็บกันนะคะ
ไข่ด้วย
อันนี้จะให้ใครทำกับข้าวให้นะคะ
อุ้ยคุณแม่ พ่อครับ
อ๋อให้คุณแม่
พ่อคะแต่ อ่ะ เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าตัวแม่ที่กำลังฟักไข่อยู่อ่ะ
มีมีมีกี่ฟองนะเดี๋ยวนับนับให้พ่อดูซิ
มันเยอะนะไอ
อ่ะนับนับทีละฟองที่เราได้ไข่ไก่มากี่ฟองไหนดูก่อนดูก่อน
สี่ฟอง
อ๋อสี่ฟองเหรอครับพี่ฟอร์ด
ใส่
สี่ฟองภาษาอังกฤษว่าเท่าไหร่นะ
ดูแล้วหนึ่ง
สี่ฟอง
ฟอง
one oh four one two three four ใช่ไหมครับ เก่งมากเลย เดี๋ยวเราจะทำไข่เจียวกินนะครับ
ฝากไว้ให้หอยด้วยสิ
เดี๋ยวพ่อจะให้แม่ทำไข่เจียวให้กินเช้านี้เลยโอเคไหม
นี่คือไข่ดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครจะกินไข่เจียวยกมือขึ้น
เขามีตะกร้า
ยกมือขึ้น เย่เอาฟอร์จูนกินก็ได้เอาพี่เฟียสก็กินพี่ฟอร์ดกินไหมครับ กินยกมือขึ้น เอาเดี๋ยวพ่อบอกใหม่ใครจะทำไข่เจียวใครจะกินไข่เจียวยกมือขึ้น เย่
อันนี้ข้าวผัดไข่เจียวอันนี้ไข่ดาว
ขอหน่อยฟองหนึ่ง
เอาเตา
เอาได้คนละฟองพอดีเลยเอาถามพี่ฟอร์ดก่อนพี่ฟอร์ดจะกินเมนูอะไรครับ
เมนูไข่เจียว
อ๋อเมนูไข่เจียวพี่พลอยล่ะคะ
อันอันอัน ไข่ดาว
พี่พลอยไข่ดาวฟอร์จูนล่ะคะ
ที่ต้นไข่ดาวเหมือนกัน
อ๋อฟอร์จูนไข่ดาวพี่เฟียสล่ะคะ
เสือตาเป็นไข่ดาว
อ๋อไข่ดาวเหมือนกันเลย
โอ้โห
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปให้แม่ทำเมนูไข่ให้กินกันดีกว่านะคะ อ่าเราจะมาเริ่มทำไข่กันไข่
มาทำไม
ไข่เจียวกันนะคะ
ไปอ่ะมันจับขาเสียง แบบนี้ใช่ไหมคะ
ว้า ว
โอ้ my god
อ้าวไข่เจียวกัน
ไม่เคยอยากทำไข่แตกกันหนึ่งอ่ะ
อ่าได้ได้ให้พี่ฟอร์ดทุบให้พี่ฟอร์ดทุบไข่นะ ตอกไข่ตอกไข่เออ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 ตรงนี้ตรงนี้
โอเค โอเค โอเค
อ่าเท
เระวังนะ ระวังเปลือก
โอเค
โอเคไข่เจียวจะได้กินกันหลายๆคนนะคะ
โอ้โห
เอาฟอร์จูนเก่งจังเลยค่ะ โอ้ฟอร์จูนเป็นเชฟ ใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอย มาช่วยกันทำ
คนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟอร์ดอย่าพึ่งนะครับ อ๋อฟอร์จูนเก่งจังเลยเลยเนี่ยฟอร์จูนทำกับข้าวเหรอคะ อ่ามาช่วยกันทำไข่เจียวกันนะครับ อ่ะคนคนฟอร์จูนค่ะตีไข่ตีไข่ให้เข้ากันนะครับ อ๋อเก่งมาก ครับตอนนี้กระทะก็ แม่ตั้งกระทะแล้วนะ ไหนดูสิ เดี๋ยวก็ร้อนรอแป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้วค่ะได้แล้วพอก่อนนะคะพอก่อนนะคะ เอามานี่เอามานี่เอามาทางนี้ค่ะ
เอ้ยระวังหก
มาทางนี้เอามาทางนี้ฟอร์จูนเอามาให้แม่นะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอายื่นให้แม่โอ้หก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  อ้าวแม่ใส่น้ำมันหรือยัง อืม ทุ่งนาด้วยนะอ่าแม่ใส่น้ำมัน
เออเอาช่องไปวางก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ฮะ แล้วทำไมถึงเอาช่องไปวางไม่ได้อะ
ต้องขอยืมก่อน
ฟอร์จูนถอยออกมาลูกเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่นะคะ
ซ่อมไปไหนแล้วซ่อม
เราอยู่กับพี่ฟอง
ฟอร์จูนฟอร์จูนถอยออกมาก่อนค่ะ
เทไหมเทไข่ไหม
ขอช่องหน่อยอันนึง
เทไม่ได้เดี๋ยวกระเด็น อ่าเราจะทอดไข่ที่เราเก็บกันมานะคะ
ช่อง
ช่อง
ขอบคุณค่ะ
แม่คันนี้ฝันต้องช่องไม่ล้างมือ
ค่ะ ร้อนยังเนาะ เอาเลยนะ ร้อนยังอ่ะ
ยังยังไม่ร้อน
ร้อนอยู่ <laughs> ยังไม่ร้อนเลย อู้ ไข่เจียว
นั่นแหละ
น้ำมันยังไม่ร้อน
รอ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  ว้าว โอ้โหแม่มันไม่แตกอะไรเลยอ่ะ
นะเพราะมันยังไม่ฟูฟ้าเลยลูก
Oh my god.
อย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้นะ
ร้อน
ดูดู
ถอยถอยออกก่อนค่ะ ถอยออกก่อนฟอร์จูน
อย่าพี่ฟอร์ดอ่ะ ร้อนปะ
ร้อน
ร้อนยัง
โดน
เอาพี่ฟอร์ดเตรียมจานนะให้แม่นะ
เสร็จแล้วเหรอ
ใกล้แล้วค่ะ
ไม่
โอ้ยเดี๋ยวจานแตกอะ พี่ฟอร์ดเอาถ้วยไปใส่ที่ล้างจานให้แม่ก่อนเอาเอาจานอันนั้นวางก่อนจานวางก่อนครับ
อันนี้อันนี้แม่
เอาถ้วยเอาถ้วยไปเก็บก่อน
อันนี้อันนี้แม่ใส่เหรอ
ไม่ใช้เลย
มันหมด
ว้าว ไข่เจียวเหลืองสวยมากเลย
แม่ ไอ้โนอยากไอ้โนรออยากกินไอ้แม่เสร็จยัง
ไม่เอา
ใกล้แล้วลูก
ดูไอโดดิ ไอโดไอโดไอโดจังเลย
พี่พลอยเสร็จไวมาก
ไม่ใช่
กระทะไม่ค่อยร้อน
เฮ้ยแตก
นิดหน่อย
เออเออ
ทำไมวันนี้แม่ทำแตกอ่ะ
แม่ก็แม่ก็ทำแตกทุกวัน
ใครจะทำใครจะกินไข่เจียวยกมือขึ้นครับ
วัน วันนี้ไม่ก็ทำแตกทำแตก
โอ้หน
โอู้ยตกข้าวยัง
ตลอดเลยใช่ไหม
เรียบร้อยหรือยังครับแม่
ใกล้แล้วพ่อกระทะมันไม่ร้อน
เฮ้ยแม่เหมือนลูกหัวใจเลย
เตามันไม่ร้อนเท่าไหร่
แม่เหมือนลูกหัวใจเลย
ดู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 ไข่ไข่เจียวยาสุกแล้ว ดูไข่เจียว
อ้าวเรียบร้อยแล้วตักใส่จาน ป้อนเด็กๆได้
ลวก
ไหนดูซิสวยไหมโอ้สวย โอ้สวยมากเลย
กินง่าย
ป้าจูนหิวข้าวหรือยังคะ กินข้าวกินไข่เจียวไหมคะ ไหนบอกพ่อก่อนกินไข่เจียวไหมลูก
ไข่เจียว
โอเคครับเอาวางไว้นะครับเดี๋ยวไข่แตก พี่ฟอร์ดกินไข่เจียวไหมครับ
อุ้ย
ไหนบอกจะตัด
คะ เดี๋ยวรอแม่ก่อนนะคะอย่าใช้มือหยิบนะลูก
นะ
ข้าวมาแล้วค่ะ โอเค อู้น่าอร่อยจังเลย
หนูหนูใน
ตักได้ไหมคะ
แล้ว
อืมตักได้อยู่ แม่ตักให้ แม่จ๋าตักให้ แม่จ๋าตักให้
อ้ำอ้ำอ้ำฟอร์จูนอ้ำ
เดี๋ยวแม่ตัก
ฟอร์จูนอร่อยไหมคะ
พี่กลับมาเร็วลูก
นี่ทำจากไข่ที่เก็บมาเองเลยนะครับ
เอาแล้วหนูเอาอะไร มันใหญ่เดี๋ยวแม่ตักให้ เดี๋ยวแม่ทำให้แม่ตัก
ตัก
อย่างนี้เหรอ
มาอยู่บ้านเอง
อ่าได้ได้ได้ ให้แม่ตักใส่ในนี้ให้ไหมคะ ไม่ต้องหนูตักเอง
อ่าหนูทำเองนะคะ หนูทำเองนะคะ
พี่ฟอร์ดมา
อยากจะ ถ้าหนูไม่กินข้าว
นี่อ่านี่ ดีมากเลยของฟอร์จูน
ไม่กินข้าว
กินข้าวด้วยค่ะพี่ฟอร์ดนะคะ อืมเออฟอร์จูนเก่งมากพี่ฟอร์ดมาคะ ทำไมอ่ะไม่ไม่เก่งเลย
แม่
เก่งมากเลยพี่ฟอร์ด
อืม อร่อย เก่งมากค่ะ
ไม่ได้ไม่กินไข่แดง
ไม่เป็นไรลูกปล่อยพี่ฟอร์ด
แต่พี่ฟอร์ดกินที่หลังพี่ฟอร์ดเล่นอยู่ครับ อร่อยไหมคะ อร่อยกินด้วยนะคะ กินด้วย
นั่งให้เรียบร้อยลูกนั่งให้เรียบร้อยกินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยลุกมา กินสะอาด
เอา อ้ำอ้ำปากพี่เพียสอ้ำหมดปากหรือยังคะ อ้ำเก่งมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ ไปเล่นได้นะ ฟอร์จูนมาแล้ว สไลเดอร์ลงมาด้วยสิ ว้าว
มันแห้งแล้ว
พี่ฟอร์ดไม่ลุกกินกับน้องลูก
อันนี้ อันนี้เป็นไข่ที่เราเก็บมาใช่ไหมคะพี่เฟียส ฟอร์ดเล่นอะไรอยู่นะ
แม่ อะไรเด้อ
พี่พลอยก็เล่นชิงช้า
แม่ช่วย
คลิปนี้เราลากันเท่านี้นะคะ น้องเฟียสต้ากับน้องฟอร์จูนขอทานข้าวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้
พ่อจ๋า พ่อจ๋าหนูหนู
น้องแฝดและ พี่ฟอร์ดด้วยนะครับ
พ่อจ๋า พ่อจ๋าหนูเอาไข่ออกไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวพ่อทำให้นะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย